กีตาร์สวยจังเลยอันเนี้ยเป็นทรง เอส จี รุ่นอะไรเนี่ยอันเนี้ย
อะไรนะ
ทรง เอส จี ไงใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอส จี
เอามันมันไม่ใช่ เอส จี ยังไงอะ
มันเหมือน เอส จี ตรงไหนเนี่ยตัวเนี้ย
มันต่างจากตรงนั้นยังไงไหนตอบหน่อยสิ
อันนั้นอะ เอส จี
อันนี้อะไรอะ
อันนี้ Les Paul อ่านหัวดิ Les Paul เปล่า
อ้าวทำไมมีคำว่า Les Paul ด้วย
ทำไมมันเป็น Les Paul ใช่ไหม
อืม
ตอนนั้นอะที่ Gibson ผลิต Les Paul ออกมาเขาก็ run line ผลิตหน้าตาที่เรารู้จักกันอะเป็นอย่างดีเลย แต่มาช่วง หนึ่งเก้าหกศูนย์ หกหนึ่งอะเขาเปลี่ยนใหม่เป็นอย่างนี้ ทีเนี้ยอีตา Les Paul ก็เริ่มบ่นแล้ว เอ๊ะ มาแอบเปลี่ยนอะไรไม่เข้าใจเลย ประจวบเหมาะกับการแบบสัญญามันใกล้หมดแล้วด้วย เขาก็เลยเปลี่ยนชื่อทรงตัว เอส จี อ่ะที่มันผลิตปี หกสิบ จนถึงปี หกสิบสามอ่ะ
อืม
มันจะใช้ชื่อว่า Les Paul อยู่ แต่พอเป็น หนึ่งเก้าหกสี่อ่ะมันจะเปลี่ยนเป็น เอส จี แบบที่เรารู้จัก
อ๋ออ่ะแล้วอันนี้รุ่นอะไรนะ
อ่าถ้างั้น ตัวนี้เป็น Lee หกหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น Epiphone นะ มาพร้อม hard case แล้วก็ปิกอัพเป็น Gibson มาเลย คุ้มนะครับ คุ้มมาก
อ่าถ้าเกิดใครสนใจเจ้าตัวนี้อย่าไปเรียกผิดนะตัวนี้ Les Paul นะ
ตัวนี้ Les Paul
Music Arms.